สวัสดีครับน้องบาสศิริศักดิ์เพชรลำเพลินครับ อายุ 28 ปีครับเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็มีความรู้สึกดีใจนะครับที่ทางผู้บริหารทางแม่พรพ่อมานพชัยพ่อ วิทูลนะครับให้โอกาสได้มีโอกาสมาหัดลองหัดล่ำหมอลำเพลินนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ช่องทางการติดตามนะครับ ช่อง YouTube จะเป็นบาสศิริศักดิ์เพชรลำเพลิน Official ครับ ช่อง TikTok ก็จะเป็นบาสศิริศักดิ์ครับ แฟนเพจก็จะเป็นบาสศิริศักดิ์แฟนเพจครับ
สวัสดีครับแบงค์เกษณาเพชรลำเพลินปี5ครับ อายุ 25 ปีครับ มาจากจังหวัดนครพนมนะครับ
มีความรู้สึกจังใดแน่นะครับ ที่เข้ามากับหมอลำเพชรลำเพลินปี5
ดีใจครับตื่นเต้นครับแล้วก็ขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกครับก็ ขอให้พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ ผมคนนี้นำเด้อครับเด้อ
นี่ก็มาไกล
สวัสดีครับน้องที่โอทศวรรษเพชรลำเพลินครับพี่น้องอายุ 21 ปีครับผมวันนี้มา รวมเป็นปฐมนิเทศของคณะเพชรลำเพลินครับผมรู้สึกว่า อบอุ่นแห้งแล้วก็พ่อแม่ทุกคนแบบ ต้อนรับดีมากครับผมก็มาเป็นกำลังใจให้นะเด้อพี่น้องครับขอบคุณครับ
แอนเทียนเอาหุ่นมา
สวัสดีค่ะชื่อปลายฟ้าเพชรลำเพลินนะคะปีนี้การสังกัดเป็นปีแรกนะคะกาฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะคะ
เปลี่ยนกันซักระวัง กันได้หุ่นนั้น
ฝากกดติดตามหมอลำเพชรลำเพลินปีที่5ไว้นำนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อกับที่มีเฟซบุ๊กนะคะปลายฟ้าพันชนกนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube จะเป็นปลายฟ้า Channel นะคะ แล้วก็ TikTok จะเป็น
ไฟฟ้า
ปลายฟ้าเป็นภาษาอังกฤษค่ะปลายฟ้าแล้วก็88อยู่ข้างหลังนะคะ
เอาที่ถามเนี่ยวันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างมาอยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินปี5
ปีนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าห่างหายจากการเป็นหมอลำคู่ไปโดนมากๆนะคะกกลับมาโอ้ยฝนตกแต่ว่ามาปีนี้ปีแรกนะคะจะในกระฝากพี่น้องกดติดตามนำนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กอุไรลักษณ์เพชรลำเพลินนะคะ อายุ 30 ปี
มีความรู้สึกจังไดนะครับ ที่มาอยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินปีที่5
โอ้ดีใจค่ะ ตื่นเต้น ที่ได้มาร่วมกับแม่ กับวง หมอลำวงใหญ่เนาะค่ะเนาะ แบบเขาดีใจ
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยนะครับ
น้อง ช่องน้องติ๊กอุไรลักษณ์นะคะเพชรลำเพลินค่ะ
อ่า
สวัสดีครับน้องนิววีรพงศ์นะครับอายุ 20 ปีนะครับ
เอาประกาศอีกหนึ่งรอบนะคะศิลปินเก่าใหม่นะคะที่เป็นศิลปินตัวรองตัวรับนะคะมาหนาเวทีเลยเด้อนะคะมาหนังตรงเลยนะคะ
ความรู้สึกยังไงครับมาอยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินปี5
เพราะเราจะแจกแจง
มีความรู้สึกดีใจครับและภูมิใจครับ
นะคะ นาทีนะคะเนาะมาตอนนี้เลยนะคะ
เพราะว่าอยากมาทำตามความฝันที่เคยฝันไว้ว่าอยากเป็นศิลปิน
มาเลยค่ะอาจารย์เมกกี้ค่ะ
ฝากติดตามครับ
ฝากติดตาม